เขาไม่ค่อยบอกครับไปบอกตามรายการมันก็ต้องอยู่ที่ผมด้วยว่าผมจะต่อหรือเปล่าอ้าวเราก็ต้องมีใจสิ
ล่าสุดเขาไปออกรายการมาเขาบอกว่าเราอ่ะเวลาคุยกันอะก็คือมีเสียงสองกันด้วย
อ๋อครับ
อ่าฮะอยากฟังพี่โอ้เรียกจันจิว่าจันจิอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงได้ไหม
ไม่เอาเขิน
เออแล้ว
ก็เรียกว่าปกติแหละพี่
เออแล้วเขาบอกว่าเขาว่าเป็นแบบเหมือนเป็นแฟนคลับที่แบบ complete เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ปลาบปลื้มพี่โอ้มาก่อนด้วยก่อนหน้านี้เออ
อ๋อครับ
เราได้รู้ความประทับใจอะไรตรงนี้ของแฟนเราบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
อ๋อ
เออเขาก็จะเจอก็ไม่ค่อยคุยเขาไม่ค่อยบอกครับจะไปบอกตามรายการ
หลัง หลังๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็แบบเขาเรียกอะไร open มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็ว่ามันก็นานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยรู้จักกันมาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรพี่
อือฮึ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ค่อยบอกแต่ไปบอกตามรายการคือยังไง
ไม่อะครับก็คือหมายถึงว่าก็อยู่กันก็ไม่ได้พูดหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่รายการเขาถามนะครับก็ก็มีก็มีโอกาสต้องเล่าเลย
ว่าถ้าไปอยู่ด้วยกันแล้วมันเกรงในการที่จะแบบคุยกันในเรื่องความ
เรา แล้วเวลา
ไม่อะไม่ไม่เก่งสนิทก็
รื้อฟื้นรื้อฟื้นอะไรเงี้ยเคยถามไหมคะว่าทำไมตอนนั้นถึงมาคุยหรือทำไมตอนนั้นถึงเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนจีบเราก่อน
อ๋อไม่หรอกครับเขาแค่ส่งมาครับแต่ว่าผมมันก็ต้องอยู่ที่ผมด้วยว่าผมจะต่อหรือเปล่า
แล้วตอนนั้นคือเราก็แอบเล็งๆเขา
อ้าวเราก็ต้องมีใจสิ
เขาบอกว่าเราเป็นคนในสเปคเขาด้วย
เขาถามว่าพี่เขาถาม
ครับพี่
ส่งส่งไป
เออ
ฮะ
บ้างได้ไหม
ส่งไปว่าอะไรเจอบอก
ไม่ไม่ผมไม่บล็อกใคร
เออ
อ่ะอย่างพอเขาไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะต้องพูดเรื่องความรักเขามีมาถามเราก่อนไหมว่าพูดได้เท่าไหนยังไงอะไร
ก็ไม่นะครับเราก็ปกติแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติว่าก็เลยไม่ได้คิดว่าเออต้องตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือคน
แล้วเรามีไปตามดูไหมคะเวลาเขาไปออกไปพูดถึงเรา
ดูดูครับดู
แล้วเทปอันล่าสุดโอ
เขินนะ
เออ
เออ
เคไหม
ยังไม่ได้ดูล่าสุดเห็นตัวอย่างมาแล้ว
อ่า
เป็นไงคะตัวอย่างมาแล้วประมาณ
ตัวอย่างก็โอเคอยู่ครับ
เออ
ดีครับ
ไป